Rosé Wine ไวน์สีชมพู Rosé เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ dry ไปจนถึง sweet นะ มาเริ่มกันที่แบบ dry ก่อนก็คือไม่หวาน กลิ่นของผลไม้สีแดงแบบสดๆ สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ มีความเปรี้ยวแล้วก็สดชื่น ตัวดังนะก็คือจะเป็นพวก Rosé ที่มาจากโพรวองซ์นะฝรั่งเศส สเปนแล้วก็อิตาลี เหมาะกับคนนะที่ชอบไวน์แบบสด หอม ไม่หวานเบาแล้วก็สดชื่น off dry หอมผลไม้ชัดขึ้น แต่ว่าจะมีความสุกฉ่ำหวานนิดๆของผลไม้ ดื่มง่ายไม่หนักเกินไป White Zinfandel อยู่ในหมวดของ Rosé นะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆเลย White Zinfandel เนี่ยเป็น Rosé นะที่มีความหวานจากองุ่นแดงซินฟันเดลจะแช่เปลือกเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงนะ ก็เลยจะออกแบบสีชมพูแบบอ่อนๆ รสชาตินี่ก็จะหวานนะ มีความผลไม้ที่เด่นชัด White Zinfandel เนี่ยก็จะเป็น Rosé ที่เป็นสไตล์อเมริกันนะ ก็จะเกิดจากความบังเอิญนะ ในนาป้าวาเล่เนี่ยตั้งแต่ปี 1970 นะมันจะหมักแบบไม่สุดอะเนอะจะออกหวานนิดๆ แล้วก็มีสีที่อ่อนเป็นสีชมพู ก็เลยลองเอามาขาย กลับขายดีแล้วก็คนชอบซะงั้น ใครที่ชอบไวน์สีชมพูที่มีความหอมหวานเนี่ยให้เลือก white Zinfandel ค่ะ แช่เย็นๆนะ ฟินมาก